น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวปั่นสองแก้ว ร้านเจี๊ยบซาลอน
ตอนสอง
จ้า มะพร้าวเรากะอัดแข็งไว้เป็นชุด ชุดละแก้ว
ฮะ สองแก้วเลยนะ
สองแก้วจ้า นมเมจิ
นม ตามใจชอบ
ตามใจชอบแม่ค้า บ่มีการกะตวง น้ำมะพร้าวสด
น้ำมะพร้าวตามใจชอบ
ตามใจชอบแม่ค้าคือเก่า
เสร็จแล้ว
เกลือนิดหน่อย
เกลือนี่ก็ตามใจชอบ
เกลือปลายช้อนจ้ะ
ใส่อีกบ่ มีดก็ไปใส่ให้ มีดบ่มี สี
อ้าว
แข็งแฮะ
ถุงละแก้ว
แล้ว นม หวานน้อย หวานน้อย
หวานน้อย สองแก้ว แก้วละ 30 ml นมข้น
เอาไหม เคียง ขยายร้าน โอ้ น้ำแข็งสองแก้ว โอ้
แก้ว 22 ออนซ์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เสาวรส
มันยังหยาบอยู่
เสาวรสขวดมีไหม
ไม่